ที่ว่า
แม่เอ้ย ผู้ใดตัดเล็บให้ ผู้ใดตัดเล็บให้เจ้าน่ะ
แดงตัว
ฮะ
แหวน
อ้าว คือจำได้ล่ะ
จำความจำคืนมาแล้ว
<laughs> ตอนนั้นคือจำบ่ได้
มีเจ้ามีลูกจักคนเดียวเนี่ย ฮะ ลูกมีจักคนลูกน่ะ ลูกน่ะมีจักคน
ครับ สันนับนับ
เออนับด้วยผู้ใดเนี่ย ฮะ
หนึ่งสอง
เออ สองแล้วผู้ใดอีก
สาม
อืม
สี่
อืม มีจักคน
มีสี่คน
สี่คนอ่ะก็
ซื้อยังไดแน่ ซื้อยังไดแน่
ซื้อไหนซื้อลูกน่ะคนใหญ่น่ะ คนใหญ่ซื้อไหนลูก
ก็อียงเลย
เออผู้ละหันไปพ้น
คนที่สองเด้อ
คนที่สอง
ก็อีละเอ ไปละ
ผู้เป็นผู้หญิงผู้ชายคนที่สอง
มันเป็นคน
คนที่สองน่ะ จะลองบอกชื่อมาดู จำได้บ่คนที่สองน่ะ ฮะ
จักลืมเลย
คนที่สามล่ะ
คนที่สามเด้อ
อืม
โอ้เล็บแข็งก็รู้ก็เด้อเจ้า เก็บบ่น่ะ
บ่
คนที่สองคืออัน พ่อใหญ่เด้อ รู้จักบ่
จัก
แล้วคนที่สาม พ่อใหญ่แหวน <laughs> คนที่สี่ แม่ลันเมียลัน เด้อจำไว้ ห้ามลืม
สอมาอีกด้วยเด้อผู้ที่หนึ่งเป็นไผ
เออบัดทีนี้เอาที่อันถามเบิ่งคนที่หนึ่งชื่อจังได จำได้บ่
จักบ่ได้ วัดเนาะ
ลืมแล้วเด้ ลืมแล้วท่าน นั่นน่ะฉันว่าลืมไว้ซะ
ลูกชายทวนความจำแม่
เออ
<laughs> แม่ก็จำบ่ได้แล้ว นาฬิตนนี่
อืม